มีข่าวนะเรื่องของการโดนแฮ็กอีกนะฮะ CRV เนี่ย Curve เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน DeFi ที่อยู่ใน Ecosystem ของ ETH เนี่ยมาอย่างยาวนานเลยนะ CRV เนี่ยก็เป็นอะไรที่ทุกคนมีนะ ทุกคนเล่นมารุ่นเดอะเนี่ยมีหมดแล้ว แล้วก็เป็นเหรียญที่แบบเวลาดูกราฟก็ต้องดูอะนะฮะ CRV นะปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยตกลงมาหนักเลยนะ 28%นั่นจากการโดนแฮ็กนะแล้วก็โดนแฮ็กครั้งนี้เนี่ยวิธีการแก้ของเขาเนี่ยเขาแก้ด้วยสิ่งที่เรียกว่า soft liquidation คือมันมีคำว่า hard liquidation กับ soft liquidation Curve Finance soft liquidation mechanism นะครับเขาแก้การโดนแฮ็กด้วยการเฉือนเนื้อตัวเองแล้วกันนะ soft liquidation คือ liquidate แบบเบาๆ ถึงกระนั้นก็ตามเนี่ยราคาเหรียญนะ CRV มันก็ตกลงมา 28%เลยนะครับ สิ่งที่ทาง Michael Egorov เนี่ยคนดูแลเจ้า CRV เนี่ยนะออกมาพูดเลยนะ founder บอกว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่ได้plan เอาไว้นะ was not planned นะฮะไม่ได้plan เอาไว้เลย คือใครจะไปโดน plan ได้นะฮะการโดนแฮ็กมันไม่มีใคร plan อยู่แล้ว ไม่ได้มีการวางแผนเอาไว้นะก็โดนแฮ็กก็ไม่มีการวางแผนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ but นะแต่ว่านะ fascinating how soft liquidation work on นะครับแต่ว่าเราลองดูสิ mechanism ในการปกป้องตัวเองของเราเนี่ย soft liquidation เนี่ยทำงานได้แบบโคตรเจ๋งนะ fantastic performance นะคือแบบ performance ดีมากนะฮะก็ว่ากันไปก็มาชมmechanism การป้องกันตัวเองของ Egorov นะว่ามันไปได้ดีนะแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยตัวเองก็โดน liquidate ไปด้วย แต่เขาบอกว่ามันเป็น liquidate position อ่อนๆนะเขาไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหายักไหล่นะมันไม่ได้ว่าเยอะแยะอะไรมากมาย ก็พยายามเรียกความเชื่อมั่นแหละตามสไตล์ของ CEO หรือของอะไรก็ว่ามานะฮะนี่คือ soft liquidation คือ part of mechanism นะฮะที่มาช่วยแก้ไขปัญหาการโดนแฮ็กนะคือยอมเฉือนเนื้อตัวเองว่างั้นเถอะนะอ่ะเพื่อนๆมองยังไงกับสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นนะ Market Steve สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับ CRV มันก็เกิด sharp drop แล้วมันก็ไปทำให้ราคา CRV เนี่ยร่วงลงมาแบบเนี่ย28%เลยนะ7วันที่ผ่านมาคุณเห็นไหมอย่างนี้ยังไม่กลับไปที่เดิมเลยนะ ขณะเขาบอกว่าเขาแก้แล้วไม่น่าเป็นห่วงนะครับ ผมพาไปดูสิ่งที่Egorov โพสต์นะล่าสุดเนี่ย หลังจากที่บอกว่าไม่ต้องห่วงนะ ทุกอย่างมันยังไปได้ดีอยู่นะ แล้วก็ตัว algorithm mechanism เนี่ยก็ป้องกันตัวเองได้ดีนะประมาณนั้นไม่มีแฮกเกอร์ที่มาทำอะไรได้มากมายหรอกนะฮะนี่คือสิ่งที่เขาพูดนะครับ แล้วก็ถ้าไปส่องล่าสุดที่เขาพูดเนี่ยมีข่าวลือเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเขาก็โดน liquidate ด้วยเนี่ยเขาก็ออกมาแก้ข่าวนะฮะเขาก็บอกว่า no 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 เขาเนี่ยจ่ายไปแล้วนะ จ่ายไปแล้ว 93%ของที่ liquidate ย้ำนะ 93 ไม่ใช่100คือยังจ่ายไม่หมดแต่ว่าจ่ายไปแล้วนะครับ แล้วก็ฉันเนี่ย intend to repay the rest of shortly นะคือเวลาคุณเกิด soft liquidation เนี่ยคนที่ได้ผลกระทบคืออะไรรู้ไหมคนที่ไอ้ตรง liquidate position เนี่ยอยู่เหนือราคานั้นนะอยู่เหนือราคานั้นก็โดนกวาดหมด แต่ว่าถ้าคุณต่ำกว่านั้นคุณก็อาจจะรอดไปไม่เป็นไร เพราะว่าราคามัน drop ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับเขาบอกเนี่ยเขาจ่ายของเขาอยู่นะเขาจ่ายไป 93%แล้วเดี๋ยวเขาจะไปช่วยจ่ายคนที่โดนได้รับผลกระทบนี้ด้วยนี่นะ intend นะผมตั้งใจที่จะช่วยจ่ายนะ the rest shortly ในของเขาเนี่ยเดี๋ยวของเขาปิด position ก่อนอีก 7%เนี่ยเขาจ่าย shortly I will help user to suffer from this situation ผมเนี่ยจะไปช่วยชดเชยหรือเยียวยา คนที่มีปัญหาใน situation นี้นะเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยนะอ่ะนี่คือสิ่ง fact แล้วกันนะข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะแต่เราก็มาดูความเห็นแล้วกันนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนถามมาว่าความเห็นผมเป็นยังไงนะพี่ CRV พังไหมแล้วจะเริ่มต่อไปได้ไหมนะ คือเหตุการณ์เนี้ยถ้าให้ผมมองเนี่ยมันเปรียบเหมือนกับเหมือนขโมยมันบุกเข้ามาบ้านอะขโมยมันก็เหมือนแฮกเกอร์นะบุกเข้ามาบ้านนะฮะบุกเข้ามาถึงหน้าห้องนอนแล้วแต่ว่ามันยังบุกเข้าไปในห้องนอนไม่ได้นะฮะเพราะด้วยความที่ไอ้ประตูห้องนอนเราเนี่ยมันทำจากเหล็กกล้า แล้วมันก็มีกุญแจชนิดพิเศษนะฮะ สิ่งที่ CEO กำลังพูดอยู่เนี่ยมันเหมือนกำลังบอกทุกคนว่าไม่มีปัญหานะฮะ แทนที่เราจะไปโฟกัสเรื่องของความเสียหายว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะว่าเฮ้ยคุณปล่อยให้มันเข้ามาได้ยังไง มันมีข้อผิดพลาดช่องโหว่ยังไงนะเวลาผมมองเหตุการณ์นี้ผมมักจะดูการวิเคราะห์ของ CEO ว่าเขามีการวิเคราะห์ยังไงเขาประเมินตัวเขายังไงหรอเขาเกิดทำยังไงทำไมมันถึงหลุดเข้ามาได้นะฮะแล้วมันจะทำยังไงไม่ให้มีเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในครั้งหน้านะฮะมันไม่ได้มีการพูดอย่างนั้นออกมาจากไมเคิลนะฮะผมรู้สึกอย่างนั้นนะอันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะไม่ได้มีอคตินะ แต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่อธิบายมามันไม่ได้พูดว่าขโมยมันเข้ามาได้ยังไงวะแล้วขโมยมันจะไม่เข้ามาอีกได้หรือเปล่านะแต่มันไปการไปพูดว่ามันเข้ามาแล้วไงนี่ไงเห็นไหมประตูห้องนอนเราโคตรดีเลยนะฮะทำงานได้อย่างดีนะบล็อกขโมยได้อย่างดีนะสุดท้ายเราไม่มีปัญหาเพราะเราอยู่ในห้องนอน แต่มันเกิดความเสียหายครับเพราะมันเข้ามาในบ้านได้แล้ว แล้วมันก็ขโมยของในบ้านไป แน่นอนมันยังเข้าห้องนอนไม่ได้นะห้องนอนคือหัวใจอาจจะเก็บเงินไว้เยอะข้างในแต่ว่ามันเข้ามาในบ้านได้ แล้วมันก็ขโมยไปได้พอสมควรนะฮะแล้วยังไงอยากฟังมากกว่าว่า แล้วมันเข้ามาได้ยังไง แล้วคุณไปทำยังไง อันนี้คือสิ่งที่นักลงทุนยังเดาอยู่นะส่วนตัวผมนะผมก็จะแล้วมันจะไม่เข้ามาอีกใช่ไหม อันนี้อย่างนี้มากกว่านะฮะไม่ได้สนใจหรอกว่าโอเคเนี่ยผมกำลังจ่ายของผมอยู่นะ 93%เดี๋ยวผมก็จะจ่ายที่เหลือแล้วผมก็จะไปช่วยทุกคนด้วยนะ ไม่ต้องห่วงนะอัลกอริทึมทำงานได้อย่างดีนะ soft liquidation ป้องกันตัวเองได้อย่างดี มันไม่ใช่ไงในความรู้สึกผมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะเวลาเราดูนะฮะแล้วก็ DeFi ในยุคเก่าๆเนี่ยมันจะเกิดความท้าทายนะมันจะเกิด challenge เยอะขึ้นเรื่อยๆ คือโลกคริปโตเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าอยู่มานานแล้วจะอยู่ดี แน่นอนอยู่มานานก็พิสูจน์เรื่องของความเชื่อถือเรื่องของ CEO บริหารงานอะไรได้ยาวนานนะครับแต่ว่าเรื่องเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วนะยิ่งเทคโนโลยีคือจุดหนึ่งที่ผมติงเลยเรื่องของ DeFi เนี่ยมันคือการทำ Decentralize นะทำ Decentralize เนี่ยคุณจะไปเปลี่ยนแปลงโค้ดเคิร์ดอะไรเนี่ยมันไม่ง่าย มันไม่ได้มีใครไปปรับเปลี่ยนอะไรมากมายนะครับแล้วก็การปรับตัวนะการปรับตัวต้องอาศัยการโหวต governance หลายครั้งเนี่ยมันอยู่ในธุรกิจเหนื่อยเหมือนกันนะสำหรับการปรับตัวที่มันรวดเร็วกระแสที่มันมาไวนะบางทีโหวตแล้วมันไม่ทันการกับอีกคนหนึ่งที่มันทำโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาเลยมัน straight to the point ไปเลยนะไม่งั้นไอ้โปรเจกต์เก่าๆมันเลยโหวตตามไม่ค่อยทันนะอันนี้คือจุดหนึ่งที่อาจจะต้องเจอ แล้วก็ยิ่งยุคหน้าเนี่ยผมคิดว่า DeFi มันต้องรวมกับ AI ด้วยนะมันอาจจะต้องมีการใช้คอนเซปต์ AI เข้าไปเกี่ยวข้องกับตัว DeFi ด้วยหรือเปล่านะฮะแน่นอนโปรเจกต์เก่าๆเนี่ยข้อดีคือเราจะได้ฐานแฟนคลับนะแล้วอย่างคนที่ถือเราได้นักลงทุนที่ โน่นนี่นั่นนะเข้ามาช่วย support แต่ว่ามากคนมากความนะเวลามีคนเยอะเนี่ยการ move ช้านะครับการขยับเขยื้อนช้าเพราะคนจะแบบจริงเหรอจะดีเหรอจะไปที่นี่นั่นดีเหรอเพราะคนมันเยอะไงมันเหมือนจะเถียงกันไปเถียงกันมาลากกันไปลากกันมางั้นทุกๆอย่างมีดีมีเสียเวลาเราไปลงทุน ก็คิดให้ดี